สวัสดีค่ะเจอกันครั้งที่สามนะคะน้องกระดาษปาสามครั้งบัตนี้ครั้งที่สามตรงกับวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปด ข้าพเจ้านาสาวุสามานอกก็เปี่งวาจาสัตยายพุทธมต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอจารย์บูชาแด่องค์พระพะวัมปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจ,จงมาอนุโมทนาในการสวนสัตยาิของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย บทจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายต่อไป 1. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาลรสุอัตราคชัชนตุเทวดาสัตมังมุนิราชะสุนันตุสักขโมคดังสเคกาเมจรูปเปคิสิคาราตาเตจันตะิเขวิมานีทิปิเลเจาการมิตรุปนาคาเนียบุเเต,เตุนิเจเต พุทธะจะยังตูเดวะชัพรัตระวิสเมยคะขันทภะเพยคะติทันตาสันติเกยังนิวะกะวะจนังสาทัโบมีสุนันตุธรรมสวนากาโลอิยัมพัทันตาธรรมสวนากาโลอิยัมพัทันตาธรรมสวนากาโลอิยัมพัทันตาสองบทส่วนนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทสะณโมตสสะปะขวัตตัวระตัวสัมมาสัมปุทสะณโมตสสะปะขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทสะสามบทส่วนสัจกิริยาคาถานัติเมสรณังอันย พุทโธเมศรานังวรังเอตินัสจัววัชเชนะสุทิเมหูตุสัปทานัตทิเมศรานังอัญยังธัมโมเมศรานังวรังเอตินัสจัววัชเชนะสุทิเมหูตุสัปทานัตทิเมศรานังอัญยังสังโฆเมศรานังวรังเอตินัสจัววัชเชนะสุทิเมหูตุสัปทาสีบส่วนมหากาลุนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากาลุนิโกนาโถอัฏฐายะสัะปะพาปานิหนังปุเรปุเรตะวา ปาลมีสภาปวิปฏโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินัสสจัวเจนะมงหุนตุสัพุปัถวามหากาลุนิโกนาโถมีแตยะสัพปานินางปุเรตวปาลมีสภาวะตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินัสสะจวเจนะมาหุนตุสัพุปัตถวามหากาลุนิโกนาโถสุขายะสัพปานินางปุเรตวปาลมีสภาวะปฏโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินัสสจัวเจนะมาหุนตุสัพุปัถวา ห้าบวชเสด็มหาสมัยสูเอวัเมสตังเอกังสมัยยังพระกว่าสเกสุวิหัตติกับปีละวัตุสมิงมหาวันีมาตาพิกุสังเคนะสัดเทิงประจมติพิกุสเทหิสัพเพเหวอระหันเตหิทัสหิกจลกธาตุเหิเทวตาเยปุเยนะสันนิพฤตตาหุนทิภควันตาทัศนายะพิกุสังกัจจะอาตโกจะตุนนางจะทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาหงสิเสียังโควพระกวาสเกสุวิหัตติกับปีละวัตุสมิงมหาวันีมาตาพิกุสังเคนะสัดเทิงประจมติพิกุส ด้านี่ตตน้ตัวต a ยยนนนุตีพระกวนทร์ด้ายพีกุศงกันใจนุนามยามพิยนะพระกวาดินุปสังคมยาอุปสังคมิตวะปัจจุบันติเกปเจาะาถาพระเยามาตอรรถกุตาติวตาเสยอาทินามะภะละวา ผู้ิส้ัสมัจเจตตังวะปังหาภาษาเรียยาภาษาเรตตังวะปังหาสมิจชยยเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตรายิตาภะขวัตโตปุระโตปะตุระหังสุตะโกตาเทวตาภะขวัตตันภะขวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถสุเอกมันตังเทตาโกเอกาเทวตาภะขวะโตสันติเกอิมังคาะังกะพาสิมหาสมัยอยู่ภาวนาสมิงเทวกายะสมาคตาอาคตามะอิมังธรรมะสมัยยะทักิตายวะอัปะราชิตะสังคันติ Adaku operati watapakawato sentike imang karanggabasi taterapi kawusamadang susita atanu cukup cukup maka susarati manetani kaya taba indirigani rakantik pantik tatik. ตัตโขอปราเทวตาภควาตัวสันติเกอิมังคาถังกระพิเศจเตวะคีระเศจเตวะปรีคาอินทคีระโอหาจามมีชาเตจารันติสุทาวิมารจักกุมตาสุทันตาสุสุนักติอัตโขอปราเทวตาภควาตัวสันติเกอิมังค์คาถังกระพาเศเยเกจิพุทังสระเนังคาตาเจนาเตภามิสันติอภัยยะภูมิงปะหายามังวสังเทหังเทวะกายังปรีปรีสันติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุญนาภิกขเวทัสัสุโลกัตถุสุสุเทวตาสันนิพรีตาหุนติตาถากตันสจณียปิเตภิกขุเวอะ ตาสานิปุติตาอเหตสงเสยทัพีไมฮังเอตาะละเอียบิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนางอรันตัวสมาสัพพะเตสปิปขวัตนาเอตัปปรมาเยวะเทวตาสานิปุตตาภวิสันติสยทัพีไมฮังเอตาะละเอียจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสตุกัมมะนัสิกรุตะพาสิสามิติเอวังพันติโกเตภิโกออมันภิกุพะคะวตะตัวปัจจสุภะคะวะเอตะท้าวจัต สิโลกมลกษสมมิภุมตตัฏสิตาเยสิตาคิริขปรงปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสนลีนาโลหังโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสะมะนาสาสุทาวิปัสสนามะนาเวลาพิญยปจัตเตยตาวะมนีแคปิราวัตเวตาตงมาอามันตยิสถา ซาวะเกสสานนี้าเตวะกัยาพิการตาเตวิชัยนาทพิโคเเตจตับมกรุณาตตะวะบริษัาสนาเตสัมปโตรหยานังอมนุนาทศนาอภิเกสตมัทคุงสหาสังอสตินสตังอกสานาอมนุษยนามัสูงอภิเกนตมัทคุงที่สภพุอหงตัสภังอภิญญะว่าวิตวานาจกุตโตมนตยิสชาาวะเกสสันนเตวะกยาพิการตาเวิชนาพิโเยวัเกติยสินกยเยุรปโสตะสหสสาวยาขากุมกับปิลาวัต พี่กูนางสมิติงวะนางสะสะอาศัยมวตายะขานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้วมันโตยัศสีโนโมธรรมนาภิกขามุงพี่กูนางสมิติงวนาสัตตาคิราติสะสายะขานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้วมันโตยัศสีโนโมธรรมนาภิกขามุงพี่กูนางสมิติงวนาอิเจเตสุระสะสะอสายะขานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้วมันโตยัศสีโนโมธรรมนาภิกขามุงพี่กูนางสมิติงวนาเมสัมมิตาปจัตตายะขานะตะวันนิโนอิทิมันโต วันนั้นตุยสัสสิโนโมธรรมนาภิกษุมุงพิกรังสมิติวันังคุมพิโรราชคะอีโกะเปปุรสานิเวสนานพิญญานังสัตตะสหัสสังจะขายังพิยตุปัสติคุมพิโรราชคะอีโกะสมุขคัสมิติวันนั้ปุริมาจาิสังราชาตตะละโทปัสสติขันธพนาธิปฏิมาราชายสัสสิโสโพต้ปิตัสสะปะอวิทนามามหาภะราอิติมันตุชุติมันตวันนั้นตุยสัสสิโนโมธรรมนาภิกษุมุงพิกรังสมิติวันังนัดขินันจะทิสังราชาวิุณโหตตปัสสิ ผู้มาดำรงองค์ที่ปฏิมหาราชยะสัชิสุปุตตาปิตัสสะข้าวโวอินทนามาหะพราอิติมันโตชุติมันโตวานัมโตยัสสิโนโมทามานาอภิกรรมุภิกขูนางสมิติวานางปัจฉิมันจะที่สังราชวิรูปโคตปัสสาสตินาคณะที่ปฏิมหาราชยะสัชิสุปุตตาปิตัสสะข้าวโวอินทนามาหะพราอินทนามามาหะพราอิติมันโตชุติมันโตวานัมโตยัสสิโนโมทามานาอภิกรรมุภิกขูนางสมิติวานาง กุตตรัตน์ที่สังราชากุเวโรตัปภัษสติยากานทางที่ปติมหาราชายสสิสุปุตตปิตัสผ้าโวอินทนามามหาภะอิติมันตุชิติมันตวันมันตยเยสสิโนมวธรรมานาอภิกกรรมภิกุณังสมิติมานุปยมติตาลตาลโตตะกินนาวิรุณโกปชิเมนาวิรุปภโกกุเวโรอุตรันทีสังจัตตารุเตมหาราชาสัมันตาจตุโรทิศาทัตธันละมณะนันสุวรรณิกปิลาตะปิละวัตเวเอเตสังมายาวิโนทัสสะอากุปัญจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจัวิภุโทสหะ ท่นนักโทษกามาสิทธวจะกินมันตูนี้มันตูจะป่านนักอุษป่มันอยู่จากเทวสุตโตจะมาทิจิตัสโนจากะโพนารโรราจาระโนสะโภ อากูมจัดสิโคเจวะติมพระดุสุรียบจะเสียเอติจเจราชาโนคันทภาสหราชุปิชโมธามนาภิกามงภิโุนาสมิติมนาอัฐากูนาภาษานาคาเวสราศาสตร์จักรการกรรมวลสตาลาอากูปายาคาสายติพิยามุนาทัตตาถาจะอากุนาคายยสัสสิโนเอรามโนมหานาโคสุปะคาสมิติมนาเยนะคาราชิสะสาหะลันติทิพายทิชาปะขิวิสัตวิสุทธิจักูเวหายาสาเตวะนามจักรปตาจิตจิตราสุปันนาอิติเดชนามังอภยันตธานาคาราชานามาสืสุปนาโตขิมาเมกาสิปุตโธสันหิมพระเาหิ อุปวะหายันตานะคะสุปนาสาระนะัมกังสุ พุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทห์อสุราสิตาพะตโรวสวัสเจติทมันตตยสัสีโนอักขรกัญชามหาพิสมาอสุราธานวิคษาเวปปจิติสุจิจจะปะหาราทวนามุจิศาสจตันจพิปุตตนาสัพภีวรจนามกาฉนนเหตวะปริเสนาราหุปะธาปะขมุสมยโยธานิปะานเตพิขุนาสัมิมานังอปปเทวะปัตวีจัตเตโชวโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทวะสุโมจัตเยจาสามตตากรุณากายิกะอกูเทวยะสัสสีโนทัศเสริทัศทากยาสเพนัทตาวันนิ สุนางสุเติงวันเวนทูจัตเทวาสะาลีจะอาสมาจะทุเวยมจัตทัตสุปนิสัทธิวาจันทามากุปรากิตาสุริยสุปนิสัทธิวาจันสุริยมากุปรากิตานะคะต่นิปุรากิตาวาอากูมันทาวาราหะกัวสุนังวสศวัวเสตโตสโกปาคาปุรินาโททัศเสตษฐิทัศธากยาสเพนานตมณิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนวมตเยจัสินุโมธามานาปิกขามุภิกุนาสมิติวันังอถาคูสาปุเดวะชาลามะคีสิขาริวอาริตากาจัตโรจัจจอาุมากุปภาตะอนิ สุร well. ิยารุเจราอาคูอาคูสาวมณีสิโนทัศเสตติทัศธากายาสเพนะตะมณีโนอิทิมันโตชืติมันตะวันนะมันโตยศสีโนโมธามนาภิกกรรมุภิกขุนาสมิติวนาสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตมะกิพภูโุสิกาอาคูอาคูมณโนบปุสิกาอาทาคุหารโยเทวายะจจารุหิตเทวสิโนภรคามหาภรคาอาคูเทวายะสัสสิโนทัศเสตติทัศธากายาสเพนะตะมณีโนอิทิมันโตชืติมันตะวันนะมันโตยศสีโนโมธามนาภิกกรรมุภิกขุนาสมิติวนาสุกกากรุมาอุณาอาคูวคิคทัะตไป โอทาตะใครหาป้าโมขะอากูเทวาอาคูเทวาวิจักขณาสัตธามตตาหาราคชาปิจากาเจย,ยัสิโนโทน่นใยังอาคาปะจุโนโญโยทิสาภิวัชติทัเสติฐีทัศธากะยาสภเญนะตะวันิโนโอ,อิทิมันโตชุติมันโตวนันะมันโตยสัตสีโนโมธัมมานะอภิกรรมุงพิคูนางสมิติมวัังขีมิตาตุสิตายมา,า,ายโโมากาละกาเจยัสิโนสัมพิจกาลามาเสรษฐาชตินามาจากอาสวานิมมะนะรติโนอาภูอัตคุปนิมิตาทัเสติฐีทัศธากะยาสภเญนะตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนมันโตยัสโโนมธมานะอภิกาโตโยสัต สัถิเตเทวานิการยาสเพนนาตตาวินโนนามันวัยเยนะอาคชุงเยจันเยสัทิสาสาภวุตตะชาติมกีลาโอคาตินามาลาสวัสดิ์เกศโคาตรังนะคะจตางวะอทิตาติดังสุพรามะปรหมมโตจัปุรตาอิติมัโตสัสนังกุมารุติโสจัสุปะคาสมิติวันสัสนภามาลกกนังมหาปามาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยะสัสิโสทัศเสตตะอิสรากุปจิกาวสวาติโนเตจนจัมชะตุอกาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามันเถรสะพังมะเกมาราเซนาภิกามิ ปัญหาการหาสมัญทอย่างเอถาคณาถาพนาถาราเขนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาริธรรมอวมุสิตตะโกจินาอิเตตธรรมาเซโนกันหาเสน่างเอเปย์สยิปนี้นะแต่ละมหาจัสรังกตมานาเประมายาปภูสโกมิโกธนายันโตสุวิตุโกตตะาโสปจุทเทวติสังคุโตอาศัยยังวสิตันจะสัพพังอภิญญาวะวะกิตตวานะ ว่วาคิดตวานะจักขุมตตะตโตอมัตะยิสัทธาสาวะเกศเสานนะเตมาราเชนาปิกันตาเตวิชานณธา,า,าปกิกขวะเตจัตะปามะกะดุงสัตวะพุทถาสสะนังวีตะราเคหิปะกามุงเนสังลุมมปีเฉยุงสเพวิชิตะสังฆามาพยาติตาเจสัสิโนโมทนติสาหาปูติหิสาวกาเตชะเนสุตาติหกบ,บสวนจุลชัยยะบราระกอน ะโมเมพุทธเตชะสาระตะนะตยะธรรมมิกาเตชปะปสิทธิปสีเทวานารยาปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะตุจัตุโลกาคัมปีรกักตกาสมุทาภูตังภูตุงคังคาจัพพร,รมชระชยยะปสิทธิภวันตุเตชยชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีทธินทีน,ท,นทีชยชยะขะคนละตนละนิสัยนิไรใสเีนะมีรุราตราช ชะพนนอระชีชยชยกัมปีระโสมพีนาเคนทะนาคีบีศาจัปูตกาลีชยชยะตุนิมิตาโรกีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยะวะรุณมุขสาตราชยชยจับจำปาทินาคะกุลคันถกชยชยคันชชนนตุรงสุกะรุปุชงสีหะพยัคฆทีปา ชยชยวรุณนมุขยาตาชิตาชิตาเสนนาริปุณสุธิณระดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสัทาสุชยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวเคชยชยวรุณนยขีชยชยรักขเสสุระพุชาเตชาชยชยพรมเมน ทัศนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปปทวิงสัพปังชยชยอารหันตาปัจเจกปุตตาวังชยชามเหสุโรฮาโรหารินเทวชยชยปรมาสุรโกชยชยนาโกวิรุณโกวิรุปโกจันทิมารวิอินโทจเวนะเตโยจกกุเวโรวรุโนปิจักขิวายโยจะปาชุนโหกมาโรตตระรัตโกอัทารัสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทยโย อิสิโนสาวกาสภะชยยราโมพระวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโคจะทละปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยะเตชนะชัยยโสธีพระวันตุเตเอเตินะพูธเตชนะโหตุเตชัยยมังคลงังชัยะปิพุทธสสิิมาโตอะยังมาราสจะปาปิมาโตปราชโตอุโคุอี่ยมโพติมันเตปัตโมติตาชัยยะตถาพรม,มะขณามมเฮสินโนชัยโยปิพุทธสะ สิริมโตอายังมาราสัจปาปิมโตะปราชาโตอุโคสยามโพธิมันเตปะโทปะโมทิตาชัยยตถาอินทกนามะเฮติโนเชโยปิพุทธสิริมโตอายังมาราสัจปาปิมโตปะราชโยุโคสยามโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยตถาเทวะ ขนามะเฮสิโนชัยโยปิพุทธสสิฎิมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชายโยอุโคสายามโพติมันเตปมโมทิตาชาย,ยัตถาสุปันนาขนาปะมะเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิฎิมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชายโยอุโคสายามโพติมันเตปมโมทิตาชาย,ยัตถานาขคขนะมะเฮสิโน ใชยโยปิพุทธศสิฎิมาโต้ไอยังมาราสจัป,ปาปิมปาโตปะปะราชโยอุโคโสยามโพธิม,มันเตปโมทิตาใจย,ยตถาสพรัมมคาามนาเมเฮสโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัต,ตนโนอีวังตะวังวิชโยหูหิชยัสุชยามังคะเลอประราชิตปันลังเกสีเซปทวิโปคะเลอปิเซเกสภพพุทธานังอป,อป,ตปัตอกัปปตโตปโมทิตะ สุวักขัตตังสุมังคลังสุปะพาตังสุบุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุอยทังพระมจาริสุปักขินังกายะกรรมังวาจากรรมังปักขินังปักขินังมนกรรมังบณนิติเตปทักขินาปักขินานิกตะวานัตะพันตเตปักขินเตอัทลัท่าสุกินตาวรลุห้าพุทธศาเสนอโรคาสุกิตาหุทะสหะสเพหิยาติภิสุนันตุโพโต เยเทวาอัศม ah an ิงธานีอธติคตาตีกายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพธารักขันตุสัพพะสตนานักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรกาอยู่ตากาเลปวัสสันติวัสสังวัสสาวะราหกาโรคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะทาระหัง เจ็ดบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังเอการสำยยาพระขวาสาวัตถียังวิหารติเชตะวะเนอัตนากะปินทิกัสสะอาราเมตตระโพคพระขวาภิิขุอามันเตศพิกขวติทันเตติเตพิคุพระขวตปจัสมุสุงพระขวาเอตถาวัววะอุปาทาวาพิกขเวตถาคตานังอานุปาทาวาตถาคตานางังติตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมะ นิยามตาสัพเพทางสังขาราอนิจจติตังตถาคตออะภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภะชติอุตานีกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาปิขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตา วสาธาตุธรรมตัิตตาธรรม,มนิยามตาสัพเพสังคาราทุกคาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเิอภิสัมพุจติตตว่าอภิสมัมเมตว่าอา,มมา,า,อาจิคติทเทเสติปัญญเปติปัญถาเปติเววะระติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังคาราทุขาติปาทาวาภิกขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตตว่า ติตาวะสาธาตุธรรมมัิตา,าตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเิอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเ თ วาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปันตเปติวิวัติวิภะชติอุตานีกะโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทมโวจะกภะควาอัตมะนาเตปิคูภะควะโตพาสิตังอภินันตุ แปดบทสวดพธัธเกรัตตะขาถาอติตานานวาคาเมยานาปิตเขนาคาตังบุคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะเตติจามไปหินตา่อาอปตัจะอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก,ก็ละไปแล้วเป็นสิ่งสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนัจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกป,ปังตังวิทธามนุปโรหเยผู้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่ที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง,นงนอนๆงนคอนแคนเขาควรพ่อปูนาการเช่นนั้นไวอาเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารณะนนสเสวีวความเพียเป็นกิจขอที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พุ่งนี้นาฮีโนสังครันเตนามหาเซเนนามัจุนาเพราะว่าการผัดเพียนต่อมัจุราผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสาหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตัมมาตันติาตาตังวพระธิดตติสันโตอาจิคเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่อย่างนี้ไม่เกียจคันทั้งกลางวันและกลางคืนผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม เก้าวสวดธรรมสั่งเวคปัจเะเวขณะสเพสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า ของเราว่าขอว่าตัวว่าตนของเราอาถุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวางมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวตสังมยามะริตักพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปฎิโยสามังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิแต่ยังนิยะตังความตายของเราเป็นของที่ยงวะตะ ควรที่จะสังเวชอายังกายโยอ,อจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตบิญญาโนครั้นปัสะจักวิญญาณชุดโทอันเถ่าทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปะกถวิ่งซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฝืนนิรัตทางหาประโยชน์มิได้อันิจจาวัตสังขาลาสังขาไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะ ธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิปรุณจันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสมโยสะโมเตสังวูปะส,มโ,ส,ม,โม,ส,ปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระดับสังขารและงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตทิเมเอตะถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยสิบบทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุศลังกัมมังสัพเพหิพระเตหิกะตังปุญังปุญังโนอนุโมทันตุสุนันตุกลโพนโตเยเทวาอัสสัมิงฐานี อธ <Yeah. S 2> ีคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาประมุจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาประมุจันตุสัพเพยาติกาสุขาโหนตุทุกขาประมุจันตุสเพอะยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปรมุจันตุสัเพปิสาสเพยขขาสเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปรมุจันตุสเพอาจาริยุปัจฉยะ สุขิตาโหตุทุกขาปมุจจนตุสเพนะคตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจนตุสเพทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจนตุสเพสมานตินังสมิชนตุโวสิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวนนโมโพธิสตโออาคันติมายะอภิอิติภาควานโมโพธิสตโออาคันติมายะอิติภาควานโมโพธิสตโออาคันติมายะอิติภะควา สิบสองปฏิฐานะค่ะถายาเทวตาสันติวิหาริวาสนาตุเปกเดปุติกระเดาตระหิงติหิงตาธรรมธาตุนีนาพระวันตุภูชิตาสดจริงกนุติธา วิหารมันเทเลติราจามัชานวการจัปิกาวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทซานิคามาจิสราสปานาปูตาสุเกตาปวันตุเตชราปูชัยเยปิดจะอันตสัมปวาสังสีทชาตาอัทโวปปาติกานิญานิการธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกรณตุสังขายังธาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมธราุปุคาลาสังโคโหตุสมโควะอัทยาใจหิตายจะอัมเหรักขตุสัตธรรมโมสเพปิธรรมตารีโนวุติงสปปปูเนยมะธรรมมีอริยปฏิเวทิเตสันตา ปันตาโหนตุสัพเพปิปาณิโน,โนพุทธศา,สาสเสนสัมมาทารังประเวชนโตกาเลททโวปวัสตุภวุติภาวายะสัตตานังสมิทธทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจอัตตระสังนิจ,จังรักขันตุปุติตาเอวังธรมเมนาราชานุปชังรักขันตุสัพพา 13. ทาสิบสามเทวดา ปุโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกการหงตุสเพปิปานิโตเอตาวาตาจาหีสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพภสัมปติสิทธิยาทานังตะรันตุสัทถะทานันตะรันตุสัทธายาสีรังละคันตุสัปะราปวตาปิระตาหงตุกาจันตุเทวตาคาตาสิบสี่สุมังคลคาถาหงตุสัพพังสุมังกะรังละคันตุสภพตเทวตาสภะปุทานุภาเวนะสตีของตุนี้รังตังหองตัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพป,ปเทวตาสัพะธรรมานุภาเวนะสุธีโฮนตุนิกรันตะังโหตุสัพพังสุมังคล,งลังรักขันตุสัพป,ปเทวตาสัพะสังขาน,นุภาเวนะสุทีโฮนตุนิรันตะังสัพเพพุทธาพระปพตาปเจกนันจะยังพระลังอาาน,นันตะนันเตินชนะรักขังพานทามิสัพโส สัพเพพุตตาพระลัตาปจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชะนาลขังพันธมิสปโสสัพเพพุทธาพระปัตาปจกานันจะยังพลังอาหันตนัจะเตชนาขังพันมิสปโสสัพเพพุทธาพระลตาปจิกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชะนาขังพันมิสปปโสสัพเพพุตตาพระปัตาปจิกานันจะยังพลังอาหันตนัจะเตชนาลขังพันธมิสปโสสัพเพพุทธาพระปัตาปจิกานันจะยังพลังอานันตนันจะเตชนาลขังพันมิสปโส สัพเพุทธาพระประตาปเิกานันจะยังพลังอรหรันตานันจะเตชะนะรักขังพันธมิสปภโสสัพเพุทธาพระประตาปเิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะรักขังพันธมิสปภโส ด้วยอานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าที่สวดสาธยยพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคาคาลัยขออันิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้านาะงสาวุวามสามารถนอกนายสุภาพบ้านนอกครอบครัวข,ข้าพเจ้าพี่น้องมาเพื่อนหน่งง่ยงานมาใส่ทั้งหลายนางกระหนก ครอบครัวนางกนกพรเพชรตระกูลครอบครัวนางธนพรรมโพครอบครัวชุก,กิกศครอบครัวเนเน่ครอบครัวสามสิงครอบครัวยอดเสษฐีครอบครัวพระกิ่งไพรีพินาศครอบครัวปิดตายอดเสษฐีและหลวงปูท่ทวดผู้สร้างทีมงานแอดมินและแอดมินทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโ,โ,โรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบร,รมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอใหญ่ได้มีแก่ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าและผู้ที่เอ่ยนามมาทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าและผู้ที่ข้าพเจ้าเอ่ยนามมาทั้งหลายมีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําคสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรโดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายโสตถิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ และริบพานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุก็จบไปแล้วนะคะ EP ที่3เจอกัน EP หน้า EP ที่4ค่ะบ๊ายบาย